วันนี้เราจะมาบอกวิธีการตัดหินแท่นเจียนะครับ โดยตัดแบบง่ายๆก็คือหา ดอกคาบายที่ติดปลายคาร์บอนไดบอน นะติดเพชรนะติดเพชร นี่ก็ได้นี่ก็ได้อะที่มีเพชรติดปลายนะครับ สามารถตัดหินได้นะครับเพชรติดปลายนิดเดียวนะครับ <coughs> ทีนี้เวลาเราจะตัด เราต้องยึดด้านตัดเนี่ยไว้กับ แท่นนี่ผมจะเจาะแต่งรูไว้นิดนึงสำหรับใช้น็อตกด นะใช้น็อตกด อย่าให้มันยันอย่าให้มันไปเบียดกับข้อ เพชรมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มุมนี้เราต้องการตัดมุมนี้ ระวังจะไปเผลอเปิดเครื่อง เจียข้อนะครับระวังเลยนะครับ กระเด็นเส้นสั้น เปิดหินอย่างเดียว ตัดแค่พอเรียบนะครับ แตะไปนิดนึงก่อน แล้วก็ลากเลยครับ ถ้าหินมันด้านมันจะเจียไม่เรียบ มันจะเป็นคลื่น ไม่เนียน ลากกลับไปกลับมานะครับ นิดนึง กลับไปเราก็ไม่ต้องเดินมิดเข้า คาบายอะไรก็ได้ครับที่มี ที่ติดเพชร มีเพชรติดอยู่ตรงปลาย ใช้ได้ แต่ง นี่ก็ได้ ก็ลองทำดูนะครับ ขอให้มีความสุขในการทำงานครับผม จากช่างไพฑูรย์